สวัสดีจ้า มาพ้อกับสาวจันปารีตามเคยเด้อค่ะ สวัสดีพ่อแม่ พ่อแม่พี่น้องชาวทุกทุกท่านทั่วโลกเด้อค่ะมื้อนี้สาวจันก็สิพามากินผัดสปาเกตตี้นะคะผัดสปาเกตตี้ใส่ ใส่ไอ้หนวดปลาหมึกนะคะ มาค่ะ มากินกับสาวจันนะคะ แซ่บๆมาค่ะแซ่บๆนำกัน ค่ะ เส้นนุ่มๆนะคะเส้นนุ่มๆมาค่ะคำแรกแหกมัน อืม แซ่บพี่น้อง หนวดปลาหมึกก็นุ่มๆ น้ำลายพุ่งพุ่นนะ หน้าบ้านคือเก่าพี่น้อง ระเบียงหน้าบ้านเส้นนุ่มๆ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวจันปารีในเด้อพี่น้อง เบิ่งอยู่ไสกะคอมเมนต์มาบอกกันในเด้อจ้ะ อืม ปลาหมึก ผัดฮ้อนๆ อากาศดีครับพี่น้องมื้อนี้ อืม หนวดปลาหมึกนี่ไง แซ่บฮ้อน ฮ้อนแต่ก็แซ่บพี่น้อง กินฮ้อนๆมันจังแซ่บ พาพ่อแม่พี่น้องนั่งตากแดดคือเก่าพี่น้อง อากาศมันดีสาวจันอยู่ฝรั่งเศสด้วยจ้ะ ดีใจอยู่จ้ะ สิได้กลับบ้าน สิได้กลับเมืองไทยแล้ว อืม เฮ็ดเองพี่น้องเฮ็ดเอง เผ็ดอยู่จังหน่อย กินแข่งกับแดดได้เนี่ย สิบห้าองศา มื้อนี้สิบห้าองศา เดี๋ยวเพิ่นช่วงบ่ายๆมันสิประมาณยี่สิบห้า กินง่ายๆนะอาหารจานเดียว <laughs>
No ใกล้จะหมดแล้ว
จานใหญ่
โอ้โห ใกล้จะหมดแล้ว ปาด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 แซ่บหลาย
มานั่งซุ่มกินนำกันเด้อจ้ะ
หมดอีหลีพี่น้องเอ้ย จานบักใหญ่หนึ่ง <laughs>
ขอบคุณหลายๆพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทั่วโลกนะคะ หมดแล้วค่ะ อิ่มพอดี <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไป ฝากเป็นกำลังใจให้สาวจันปารีสนำแน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ